ดาวเรืองพร้อมหรือยัง
พร้อมจ้าพี่คอย
ไอ้คล้อย
นางดาวเรือง
จ๋าพ่อพราว
ถอย
จ้า เต้นยึกยึกยักยักพ่อแกเป็นปลาหมึกได้ไง ฮะ
นี่อย่านึกว่าข้าไม่เห็นนะนี่เอ็งเอาอะไรไปซ่อนเสื้อเซอร์นี่ หมาเอ็งสองคนเป็นถึงลูกของนักร้องลูกทุ่งแห่งคณะยอดแพรวแก้วสมร แม่
จ้าพ่อ
ถ้าพ่อไม่ทักแม่จะอยู่นานไหม
นานจ้าพ่อทักเถอะ
โอเคจ้ะเหนื่อยไหม
โอ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ
โกรธมากแล้วขอจัดการมันต่ออีกสองตัวนี้
ต่อเลยพ่อ
แทนที่จะมาร้องลูกทุ่งแบบพวกเราดันไปสะเออร้องเพลงสตริง
อะไรพ่อแกเพิ่ง เพลงสตริงเหรอ มันไม่ใช่เพลงสตริงเหรอพ่อ พ่ออย่ามาเรียกเพลง K-pop ของ SJ ดูชื่อที่โบราณอย่างนั้นนะพ่อ
ใช่
เย่
นางดาวเรืองตัวดีและเอ็งมานี่เลยมานี่
โอ๊ย อะไรแม่
ทำเป็นเสียงกระแดะออกพูดไม่ชัดแหม ข้าบอกให้เอ็งตั้งใจอ่านหนังสือเรียนเนี่ย เอ็งมัวเสียเวลาไปทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมฉันจะไม่อ่านจ้ะแม่ นี่จ้ะ Autumn in my heart แม่รู้ไหม เรื่องเนี้ย มันเศร้ามากเลยนะแม่ นางเอกอะ เป็นลูคีเมีย ทิ้งพี่วันดีของหนู ไว้คนเดียว พี่วันดี พ่อคะพี่วันดีทำไมทำไมทำไม
โอ๊ย ไอ้ลูกก็เตะคว่ำเลย
ช่วยด้วย
ว่า ดูมันทั้งคู่เลยนี่อะไรนี่อะไรแดดร้อนเปรี้ยงๆอะไรนี่ผ้าพันคออะไรของเองเนี่ยฮะ มารีอาจทำตัวเป็นเกาหลีภาษาไทยพูดได้ชัดก่อนเหล็กก็เอาออกแล้วที่ปากนะเดี๋ยวตังไปหลายหมื่นไม่โกรธ
ใช่ พ่อใจเย็นพ่อใจเย็นใจเย็น
จัดการมัน
เดี๋ยวแม่คุยกับลูกเองนะพ่อนะ
แม่คะ
จ้าพ่อ
แม่ยังเครียดเรื่องลูกไม่หายใช่ไหม
ใช่สิก็ลูกมันไม่ได้เรื่องอ่ะพ่อเอ้ย
สมองบวมเป็นเดือนแล้ว
โอ้พ่อตักด้วยพ่อ
จัดการมัน
เดี๋ยวแม่คุยกับลูกเอง ลูก ไอ้ลูกสองตัวนี้นี่ข้าบอกให้ตั้งใจเรียนแล้วเอ็งจะหนีอะไรไอ้นี่เอ็งตัวดีเลยเนี่ย
เฮ้ย แม่ครับ แม่ ไหนบอกให้พูดดีๆนะ
ก็พูดดีๆนะลูกเนาะ แต่ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวพอไอ้คล้อยเนี่ยมันได้แต่งงานกับหนูสุดใจเมื่อไหร่มันก็เลิกบ้าเกาหลงเกาหลีเองนะพ่อเนาะเลิศเลิศเนาะ
ว่าไงนะแม่สุดใจอะไร
แม่จะพี่คอยแต่งงานกับพี่สุดใจ ลูกสาวนะลูกทุ่งยอดพราวแก้วสมรนะ
หยุด แกออกเสียงไม่ชัดคณะอะไรนะนางดาวเรือง
ก็พยายามอยู่แม่ก็คณะลูกทุ่งยอดพราวแก้วสมรนี่จ๊ะ นั่นแหละเขาบอกว่าลูกเขยบ้านนี้เนี่ยจะต้องสืบทอดและลูกทุ่งด้วยอ่ะลูกทุ่งอ่ะลูกทุ่งอ่ะ
ใช่
ไม่เอานะแม่ คล้อยไม่แต่งอ่ะ นางสุดใจน่าจะเหมือนจวนจีฮุนก็เถอะแต่คล้อยมันไม่ใช่อ่ะ อีกอย่างนะแม่ นางสุดใจอ่ะมันก็มีพวกหนุ่มลูกทุ่งมาจีบเยอะแยะจะตายไป เรื่องอะไรจะมาสนใจฉัน และอีกอย่างนะแม่ ฉันน่ะเกาหลีมันน่ะลูกทุ่งคุยกันคนละภาษาเลย
แต่ที่ฉันจะแต่งอ่ะก็เพราะฉันชอบพี่นะพี่คอย
สุดใจ
มาแล้วมาแล้ว ตกลงจะแต่ง หรือไม่แต่ง
โอ้โห พ่อว่านะไอ้คล้อยกระชากคอขนาดนี้แต่งกับลูกเดี๋ยวแม่งเตะตาย
อะไรพ่อ คล้อยไม่แต่งหรอก คล้อยอ่ะ จะเป็นนักร้องดัง พ่อไม่เคยได้ยินเหรอแต่จะเป็นนักร้องดังเนี่ยมันต้องไม่แต่งงาน ว่าไงนะครับ อ๋อไม่ครับคือ เราสองคนเป็นเพื่อนกันมากกว่าครับ พ่อครับ คือตอนนี้คลอยอยากโฟกัสเรื่องงานนะครับไม่อยากให้พี่แฟนคลับที่ติดตามผลงานตอนนี้ผิดหวังนะครับผม ว่าไงนะครับขอลายเซ็นเหรอครับได้ครับผม ถ่ายรูปเหรอครับได้ครับสุดยอดครับผม
เดี๋ยวไอ้คอย เอ็งคุยกับใครเนี่ย
ซ้อมไว้นะพ่อเผื่อจะดัง
อ๋อ